สวัสดีครับ ผมแบมปฏิพัฒน์ครับ วันนี้ครับแบมพาคุณผู้ชมไปพบกับบทสรุปของการปลดล็อกทุกความกังวลในการใช้ชีวิตร่วมกัน โดยเฉพาะการอยู่อาศัยในคอนโด กับการใช้พื้นที่ส่วนกลางหรือว่า Public Space กับ Life อโศกพระราม เก้า คอนโดใหม่พร้อมอยู่โดย เอ พี Thailand Facility เจ็ดจุดห้า ไร่ในคอนโดย่านใจกลางอโศกพระราม เก้า และมาทราบมานะครับว่าทาง เอ พี มีการ redefine บริหารพื้นที่ส่วนกลางใหม่หมด เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานร่วมกันในวิถีใหม่ อยากเห็นพื้นที่จริงแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วตามแบบมาเลยครับ เอาละครับทุกท่านวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการธุรกิจคอนโดมิเนียมครับคุณกมลทิพย์บำรุงชาติอุดมหรือว่าคุณเค้กนั่นเองครับที่วันนี้จะพาเรา Unbox Life อโศกพระรามเก้านะฮะมาดูถึง ห้า เหตุผลครับที่คุณควรจะเป็นเจ้าของของที่นี่นะครับเพราะว่านี่คือคอนโดพร้อมอยู่สำหรับการอยู่อาศัยร่วมกันในบริบทใหม่ ในจุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้นะครับคือ The Grand Parlor Lobby ครับซึ่งคุณเคครับแบมทราบมาว่าทาง เอ พี ได้มีการ redefine public space นะฮะด้วยแนวคิด human กับ social distancing scale เพื่อคลายความกังวลให้กับทุกคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวัน ในบริเวณโถงล็อบบี้ต้อนรับจะเห็นว่าเราจะเน้นเรื่องของระบบหมุนเวียนอากาศภายใน ก็จะมี floor to ceiling ที่สูงมากกว่า สี่เมตรห้าสิบ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีการจัดระยะห่างระหว่างพื้นที่เนี่ยให้มีระยะห่างที่เหมาะสม จะอยู่ที่ประมาณสักเมตรยี่สิบถึงสามเมตร ในแต่ละพื้นที่ จะเห็นว่าตั้งแต่ทางเข้าอะค่ะ design approach ของโครงการก็จะแบ่งออกเป็น pocket กรณีที่มีเพื่อนมาเยี่ยมลูกบ้านที่อยู่ในโครงการเนี่ยก็ยังคงความเป็นส่วนตัวอยู่
นี่ขนาดแค่จุดแรกนะฮะก็ปลดล็อกคลายความกังวลให้กับใครหลายๆคนแล้วนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองครับ New Context of Co-working แบมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานมากๆแต่ถ้าจะนั่งพูดคุยกับคุณเค้กตัวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะฮะขออนุญาตย้ายมาฝั่งนี้แต่ทุกคนสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าตรงนี้มี space หลายจุดที่ตอบเทรนด์ work from home
คอนโดไลฟ์อโศกพระรามเก้าอะค่ะ เราดีไซน์โดยตอบโจทย์ insight ของลูกค้าแบรนด์ไลฟ์เพราะฉะนั้นการดีไซน์พื้นที่ทำงานของที่นี่ก็จะค่อนข้างหลากหลาย ถ้ากรณีที่อยากได้การทำงานที่เป็นส่วนตัว ด้านล่างก็จะเป็น signature ของ เอ พี นะคะ เป็น Individual Cocoon สามารถที่จะนำแล็ปท็อปหรือว่าพวก iPad iPhone นะคะ มานั่งทำงาน แล้วก็มีความเป็นส่วนตัว แล้วเราจะมีช่องชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ หรือกรณีที่อยากจะทำงานแบบที่เป็นกลุ่ม เราจะมีตัว private meeting room นะคะ ซึ่งสามารถจองล่วงหน้าได้ แล้วก็จะเป็นระบบไร้สัมผัส Automatic Door
อีกหนึ่งมุมที่เราจะมาดูครับก็คือมุมออกกำลังกายวิถีใหม่
เราเรียกว่าเป็น Elite Fitness คือเราตั้งใจดีไซน์ให้เป็นฟิตเนสที่ครบวงจรที่สุด บนพื้นที่ที่เป็น Double Floor บนชั้นสูงสุดของโครงการนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีเรื่องของ Social Distancing เรามีการทำ panel กั้นระหว่างลู่วิ่ง ซึ่งมีความสูงมากกว่า สอง เมตร ที่นี่เราตั้งใจดีไซน์สระว่ายน้ำไว้ถึง สามสระที่เป็นระบบเกลือนะคะสระแรก Active Pool ค่ะ ความยาว สี่สิบ เมตร พร้อมระบบผ่อนคลายที่เป็นจากุซซี่นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือตัวสระว่ายน้ำสองชั้น ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำความยาว เจ็ดสิบ เมตร แล้วก็ชั้นที่ สอง จะเป็น Scenic Glass Pool ก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำ freeform กระจกใส เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมิติใหม่ของการชมวิวกรุงเทพในมุมสูง อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Horizon Bay นะคะ เราเรียกว่าเป็น Greenery Amphitheater ซึ่งคุณแบมสามารถที่จะชมวิว หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นวิวพื้นที่สีเขียวมักกะสัน กับพื้นที่ City Skyline ย่านอโศกได้อย่างลงตัวทีเดียว
นะฮะสามารถมารับแรงบันดาลใจกับวิวสวยๆแบบนี้ได้เต็มๆเลยครับ เดินทางมาถึงเหตุผลสุดท้ายนะครับกับ The Ultimate in Value ครับในการอยู่อาศัยร่วมกันที่ Life อโศกพระรามเก้านะฮะโดยมีพื้นที่ส่วนกลางที่ใหญ่ขนาดนี้ อยากได้ถามคุณเคครับว่ามีการบริหารดูแลอย่างไรให้ลูกบ้านได้มีความมั่นใจและก็สบายใจในการอยู่อาศัยร่วมกันในวันนี้และอนาคตครับ
ค่ะ เรามีบริษัทชื่อ Smart Service and Management เป็น Property Management ในเครือของ เอ พี อะค่ะ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านในการเข้าใช้พื้นที่หรือว่าจองล่วงหน้าสำหรับพื้นที่ต่างๆสำหรับลูกบ้านค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีการติดตั้งระบบฟอกอากาศก็คือ Plasma Cluster ในพื้นที่ปิด ไม่ว่าจะเป็น Lift Lobby Lift Hall นะคะ หรือว่าในบริเวณที่เป็นตัว private co-working room กับ private workout space เพื่อให้ลูกบ้านมั่นใจว่าระบบอากาศที่หมุนเวียนข้างในเนี่ยสะอาดปราศจากเชื้อโรคค่ะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรามีการติดตั้งตัว anti-bacteria film ในบริเวณที่เป็นมือจับหรือว่าปุ่มกดลิฟต์ต่างๆนะคะ เพื่อให้ลูกบ้านมั่นใจ แล้วเรามีการติดตั้งตัว self cleaning alcohol gel ใน station ต่างๆ กระจายอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเคมากๆนะฮะที่พาเรา
ค่ะ
Unbox Life อโศกพระรามเก้าครับ ขอบพระคุณคุณเคครับ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับคือ ห้า เหตุผลว่าทำไมคุณควรจะเป็นเจ้าของ Life อโศกพระรามเก้าครับ ต้นแบบคอนโดพร้อมอยู่สำหรับการอยู่อาศัยร่วมกันในบริบทใหม่ครับ และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ สามารถมาชม Space จริง วิวจริงแบบนี้เหมือนแบมเลยนะครับ ซึ่งโครงการจะพร้อมอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้แล้วครับแบมทราบมานะฮะว่าช่วงนี้ราคาดีโปรโมชั่นร้อนแรงไม่อยากให้พลาดกันครับ ส่วนคราวหน้าแบมจะพาไปที่โครงการไหนคอยติดตามกันดูครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ